กรคือชายหนุ่มตาบอดที่มองไม่เห็นแสงใดในโลกมาตั้งแต่เกิด แต่เขาไม่เคยรู้สึกขาดเพราะหัวใจของเขานั้นอ่อนโยนมั่นคง และเต็มไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์ เขาอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กกลางทุ่งนา อ้อมล้อมด้วยเสียงนก เสียงลม และกลิ่นดินหลังฝน กับภรรยาสาวชื่อแสงดาว ผู้ที่เขายกให้เป็นดวงตาและแสงสว่างเดียวในชีวิต ทุกเช้าแสงดาวว่าจะเดินเข้ามาหาเขาด้วยเสียงฝีเท้าเบาๆ และวางมือลงบนบ่ากรเบาๆก่อนจะพูดว่า อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่ วันนี้ฟ้าสวยแน่เลย กรยิ้มออกมาเสมอ เขาใช้มือแตะปลายนิ้วของเธอ และตอบกลับไปว่า พี่โชคดีที่มีดาวอยู่ข้างๆ แม้ไม่เห็นอะไร พี่ก็ยังเห็นเธอด้วยใจเสมอ เขารักเธอหมดหัวใจรักมากจนไม่กล้าคิดว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงได้ แม้ในความมืดที่เขาอยู่ แต่ในใจกลับอบอุ่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงของแสงดาว ชีวิตของเขาเรียบง่าย มีแต่ความเงียบ เสียงธรรมชาติ และเสียงหัวเราะของภรรยาที่เขาเก็บไว้อย่างทนุถนอม เสมือนของมีค่าที่สุดในชีวิตนี้ เขาไม่เคยบ่นเรื่องโชคชะตา ไม่เคยน้อยใจที่ไม่มีดวงตา เพราะเขาเชื่อว่าโลกนี้ยังสวยได้ แม้จะมองไม่เห็น ถ้าได้ยินเสียงของคนที่รัก คืนหนึ่งขณะนั่งอยู่ที่ชานบ้านเขาได้กลิ่นหอมแปลกปลอมลอยมากับลม กลิ่นหอมนั้นไม่ใช่กลิ่นของแสงดาว แต่มันหวานจัดและไม่คุ้นเคยเลยแม้แต่น้อย ก่อนเอ่ยถามเธอด้วยเสียงนุ่ม วันนี้ไปตลาดเหรอจ๊ะ เจอร้านน้ำหอมใหม่หรือยังไง แต่แสงดาวกลับนิ่งเงียบไปเล็กน้อย ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงฝืดๆว่า ก็แค่ลองฉีดดูเฉยๆ เขาหัวเราะเบาๆแล้วพยักหน้า แต่ภายในใจกลับเริ่มไหวสะท้านเล็กน้อย คล้ายมีเงาดำแผ่วเบาเคลื่อนผ่านใจเขาไป ทั้งที่ไม่เห็นอะไรเลยก็ตาม วันต่อมาแสงดาวออกจากบ้านแต่เช้า ก่อนไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงดูรีบร้อน เหมือนมีบางอย่างกำลังรออยู่ข้างนอก เขานั่งอยู่ที่เดิม และฟังเสียงเธอเดินออกไปจากบ้าน ในความมืดเขารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันเหมือนกับการหายไปของบางสิ่งบางอย่างที่เคยอยู่ข้างๆ เขาเริ่มสงสัย แต่ก็ยังไม่กล้าถามเธอตรงๆ ทุกครั้งที่แสงดาวกลับมา เธอจะมีกลิ่นน้ำหอมแปลกๆที่กรไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน เขาเอ่ยถาม วันนี้ไปไหนมาเหรอ แต่คำตอบของเธอกลับสั้น แค่ไปเดินเล่นที่ตลาดเองค่ะ ก่อนไม่ได้สงสัยคำตอบของเธอ เขาแค่รู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง แต่ในความรักที่มีต่อเธอเขาก็ไม่กล้าถามอะไรไปมากกว่านั้น เพราะกลัวคำตอบที่จะทำให้ใจเขาพังทลาย แต่ในใจของกรมีความรู้สึกแปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ เหมือนกับว่าเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ แม้เขาจะไม่ได้มองเห็นอะไร แต่เสียงของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป แสงดาวเริ่มมีท่าทางที่แปลกไป เธอไม่เหมือนเดิมเลยในบางครั้ง เวลาเธอกลับมาเธอมักจะอธิบายว่า เหนื่อยเหนื่อย แค่ไปเดินเล่นระหว่างทาง แต่มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องนั้น ก่อนคุ้นเคยกับท่าทางของเธอ และรู้ดีว่าทุกครั้งที่เธอพูดเช่นนี้ มันไม่เหมือนเดิม เหมือนมีบางอย่างที่หลบซ่อนอยู่ในคำพูด ที่ทำให้เขารู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังซ่อนเร้น ในคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น เขาหันไปเห็นแสงดาวยืนอยู่หน้าประตู มือของเธอยังถือกระเป๋าถือใบเล็กๆเขาถาม ไปไหนมาเหรอ ดูท่าทางแปลกๆ แสงดาวทำท่าทางลังเลก่อนตอบกลับมา ก็แค่ไปทำธุระนิดหน่อยค่ะพี่ แต่ก่อนรู้สึกได้ถึงความไม่ซื่อสัตย์ที่แฝงอยู่ในคำตอบ เขาไม่สามารถบังคับให้เธอบอกความจริงได้ ความเงียบเข้าครอบงำ ก่อนเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังถูกหลอกลวง แต่มันยากที่จะยอมรับความจริง เพราะความรักที่เขามีให้เธอมันลึกเกินกว่าที่จะละทิ้งได้ คืนหนึ่งเมื่อกรนั่งอยู่ในห้องมืดๆเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆที่ทำให้เขาสงสัย มันเป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินจากแสงดาวมาก่อน ก่อนพยายามฟังอย่างตั้งใจ มันเหมือนกับเสียงขององค์การกระทำบางอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้น เขาเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปข้างนอก แม้จะไม่เห็นอะไรแต่ความรู้สึกในใจบอกเขาว่าแสงดาวไม่ได้อยู่คนเดียว บางอย่างกำลังเกิดขึ้นในความมืด เขาเริ่มถามตัวเอง มันเป็นแค่ความรู้สึกของเขาหรือว่าอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปจริงๆ เขารู้สึกถึงบางสิ่งในอากาศที่ไม่คุ้นเคย เหมือนความเย็นที่แฝงอยู่ในความอบอุ่น วันถัดมาแสงดาวกลับมาบ้านตอนเย็น แต่เสียงของเธอกลับไม่เหมือนเดิม มันเหมือนกับเสียงที่ถูกซ่อนเอาไว้ ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ก่อนเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติในตัวเธอ เขาเอ่ยถามด้วยเสียงอ่อนโยน วันนี้ไปไหนมาคะ ทำไมเสียงดูแปลกๆ แสงดาวนิ่งไปสักครู่ ก่อนจะตอบกลับว่า ก็แค่ไปหาซื้อของมาให้พี่นะคะ แต่คำตอบนั้นกลับไม่มีน้ำหนักใดๆ ก่อนรับคำตอบนั้นได้ แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ เขารู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในคำพูดของเธอ แม้จะไม่เห็นด้วยสายตาแต่ใจเขากลับรับรู้ได้ ในคืนนั้นขณะที่กรนั่งอยู่คนเดียวเขาคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาสงสัยว่าแสงดาวกำลังซ่อนบางสิ่งไว้จากเขาหรือไม่ มันเหมือนกับการหลบซ่อนที่ไม่อาจปกปิดได้ ก่อนเริ่มมั่นใจว่าอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของเขา แสงดาวดูเหมือนจะมีความลับที่เขาไม่สามารถเข้าถึงได้ ความรักที่เคยมีเริ่มมืดมนขึ้นทุกที บางครั้งเขาก็อยากจะถามเธอไปตรงๆ แต่ก็กลัวว่าเธอจะตอบกลับด้วยคำตอบที่เขาไม่อยากได้ยิน กลัวว่าความรักที่มีจะพังทลายลงไปในพริบตา แต่ความรู้สึกในใจของกรมันแฝงความไม่สบายใจ เขารู้ดีว่าอาจมีบางสิ่งที่เขาควรรู้ แต่บางครั้งการรู้ความจริงก็ทำให้เจ็บปวดมากกว่า การหลบหลีกความจริงนั้น วันหนึ่งขณะที่กรนั่งอยู่ในห้อง เขาสังเกตเห็นแสงดาวเดินเข้ามา มือลูบกระเป๋าถือใบใหม่ของเธออย่างไม่รู้ตัว มันทำให้กรรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ เขาจึงถามด้วยน้ำเสียงที่เบา วันนี้ซื้อของใหม่เหรอ แสงดาวตอบกลับมา ใช่ค่ะพี่เห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่า แต่ในคำตอบนั้นเขารู้สึกถึงความไม่แน่ใจ เหมือนกับความพยายามปกปิดบางอย่างที่อยู่เบื้องหลัง เขาเริ่มมั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง แต่กรยังคงทำตัวเหมือนไม่รู้ เขารู้ดีว่าเขาควรจะถามไปตรงๆ แต่ความรักในใจทำให้เขากลัวที่จะเปิดเผยบางสิ่งออกมา กลัวว่าจะทำลายความสัมพันธ์ที่เขาให้ค่าอย่างสูง ในคืนนั้นขณะที่เขานั่งอยู่ในความมืด ก่อนได้ยินเสียงแสงดาวคุยโทรศัพท์ในห้อง เสียงนั้นมีท่าทางลับๆที่เขาไม่เคยได้ยิน มันเป็นการสนทนาที่เขารู้ว่าไม่ควรได้ยิน เขาตั้งใจฟัง แม้ว่าจะไม่เห็นอะไรเลย แต่ใจเขากลับเต้นแรงด้วยความสงสัย ในใจเขามีคำถามมากมาย ใครที่แสงดาวกำลังพูดคุยอยู่ในเวลานี้ เสียงแสงดาวค่อยๆลดลง จนกรไม่สามารถได้ยินคำพูดที่เธอพูดต่อ แต่ในจิตใจของเขามีความรู้สึกแปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ เหมือนมีบางสิ่งกำลังเกิดขึ้นที่เขายังไม่รู้ เมื่อการสนทนาจบลงแสงดาวออกจากห้องกรยังคงนั่งอยู่ในที่เดิม แม้จะไม่เห็นแต่เขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เหมือนมีอะไรบางอย่างที่กำลังลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ก่อนเริ่มคิดว่าอาจถึงเวลาที่เขาต้องถามเธอไปตรงๆ ถามถึงสิ่งที่เขารู้สึกได้ แม้จะเจ็บปวดแต่การซ่อนความจริงไว้ก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไป ในใจของกรเขารู้ว่าเขากำลังยืนอยู่บนทางแยก ทางที่หนึ่งคือการยอมรับความเงียบ อีกทางคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่เขากลัวที่สุด เขาหมดสิ้นความสงสัย และเตรียมตัวที่จะเผชิญหน้ากับแสงดาว เพราะความรักไม่สามารถอยู่รอดได้หากไม่มีความจริง และในที่สุดเขาก็ต้องรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอทำมานั้นคืออะไร เช้าวันนั้นกรตัดสินใจที่จะถามแสงดาว เขาไม่สามารถหลบหนีความรู้สึกที่บีบคั้นในใจได้อีกต่อไป เมื่อแสงดาวเดินเข้ามาหาเขา ก่อนเอ่ยขึ้นว่า วันนี้เราคุยกันหน่อยได้ไหม แสงดาวหยุดเดินไปชั่วขณะ เสียงของเธอดูเหมือนจะลังเล แต่ก็ยังยิ้มให้เขาก่อนตอบว่าค่ะพี่ว่ามาเถอะ ก่อนหายใจเข้าลึก และเตรียมตัวที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง ก่อนค่อยๆพูดออกมาอย่างช้าๆ บางครั้งพี่รู้สึกว่าเธอเปลี่ยนไป เหมือนมีอะไรบางอย่างที่พี่ไม่เข้าใจ เขาจับมือของเธอเบาๆ และถามไปด้วยเสียงที่อ่อนโยนว่า แสงดาวมีอะไรในใจหรือเปล่า แสงดาวหยุดนิ่งไป น้ำเสียงของเธอแสดงถึงความวิตกกังวล ก่อนที่จะตอบกลับมา ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ แค่ช่วงนี้ยุ่งๆกับงานบ้าง คำตอบนั้นทำให้กรรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ก่อนเริ่มมั่นใจแล้วว่ามีบางอย่างที่แสงดาวกำลังปกปิดไว้ บางทีคำพูดเหล่านั้นอาจจะเป็นเพียงแค่หน้ากากที่เธอสวมใส่ เพื่อปกปิดความจริงที่เขารู้สึกได้ในใจ ก่อนรู้ดีว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับความจริง เขาไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไป ถ้าแสงดาวมีบางสิ่งที่ซ่อนเร้น เขาต้องการรู้มัน ไม่ว่าจะเป็นความจริงที่เจ็บปวดเพียงใด เขาถามไปอีกครั้ง แสงดาวค่ะพี่รู้สึกว่าเธอกำลังปกปิดบางอย่าง หากมีอะไรที่เธอต้องการบอกพี่ พี่ขอให้เธอบอกตรงๆ น้ำเสียงขององค์กรจริงจัง แต่ใจเขากลับหวั่นไหวด้วยความกลัว แสงดาวนิ่งไปอีกครั้ง เธอค่อยๆวางมือขององค์กรลงเบาๆ ก่อนจะเอ่ยเสียงต่ำว่า พี่กรณ์ค่ะความจริงคือ กรรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนในวินาทีที่ได้ยินคำพูดนั้น ความจริงที่เธอจะบอกคืออะไร ก่อนรู้สึกเหมือนท้องฟ้าทลายลง เมื่อแสงดาวเริ่มเปิดเผยบางสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เธอพูดออกมาอย่างช้าๆ พี่กรณ์คะฉันมีความสัมพันธ์กับคนอื่น คำพูดนั้นกระแทกใจกรอย่างแรง กรมองไปที่เธอ และรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเขาพังทลายลง คำพูดของแสงดาวเหมือนกับการทุบทำลายโลกที่เขาเคยมี หัวใจของเขาหนักอึ้ง และเขารู้สึกสูญเสียทุกสิ่งที่รักไป